เกิดเป็นชายชาติทหารพัน นักรบ ยอมพื้นดินกลบไม่ยอมสยบให้ข้าศึก จะยัดยืนปกป้องพื้นแผ่นดิน นี้ ใครรุกรานใครย่ำยีสู้ไม่หวั่น ชาติเหนือสิ่งอื่นใด กษัตริย์ไทยเหนือหัว สละชีวิต ให้หมดทั้งตัวและหัวใจ เป็นนักร้องคือนักรักอาจคนละเส้นทาง แต่สำนึก ในจิตใจยัง อยากตอบแทนแผ่นดิน มีอยู่มีกินเป็นสุขสบายแต่ใจ เหมือนเป็นหนี้
แถว
จึงแต่งเพลงนี้เพื่อมอบแด่เธอผู้กล้า
หยุด ไป หัน
เพื่อนอยู่แนวหน้า
ทำความเคารพประธานในพิธี
เรารู้ว่าลำบากแค่ไหน
ต้องหน้า ยัด
เพราะเราคือไทยพื้นฐานจิตใจเราคือนักสู
มือลง ขวาหัน
้ ให้ลุยต่อไป
หน้าขึ้น
เป็นกำลังใจให้เพื่อนได้รู้ ขอให้เพื่อนอยู่ ให้จงสู้เพื่อสันติภาพ
แถวหยุด ไปหัน ทำความเคารพ
จดจำไว้
นักรบกล้า
ลูกผู้ชายต้องยอมตายเพื่อชาติ
ผู้วายชนต้องหน้า ยัด
เกิดทั้งทีบนแผ่นดินนี้
มือลง
ไม่เสียทีที่เกิดมา ตัวจากไป แต่ใจไทยอีกหกสิบล้านกว่า
เรียน ท่านพลโท
จะจดจำเธอ
นทีมุจกัน
นับจากวันนี้ตลอดไป
อดีตผู้ทรงคุณวุฒิพิเศษกองทัพบกประธานในพิธี
เพื่อนอยู่แนวหน้า เรารู้ว่าลำบากแค่ไหน
และท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน ก่อนที่จะประกอบพิธีฌาปนกิจศพของ
เพราะเราคือไทย พื้นฐานจิตใจเราคือนักสู้
จ่าสิบเอกสัมฤทธิ์บัวใหญ่ ทหารผ่านศึกนอกประจำการผู้วายชน
ให้ลุยต่อไป เป็นกำลังใจให้เพื่อนได้รู้
เพื่อเป็นการสดุดีวีรกรรม และเชิดชูเกียรติทหารผ่านศึก
ขอให้เพื่อนอยู่ ให้จงสู้เพื่อสันติภา
กระผม พันตรีจำลองคำวง
พ
ประธานเครือข่ายทหารผ่านศึกนอกประจำการ จังหวัดอุบลราชธานี ขอกล่าวสดุดีเชิดชูเกียรติให้แก่ทหารผ่านศึกผู้วายชน ผ่านศึก เป็นผู้มีเกียรติ และได้เสียสละประโยชน์ส่วนตัว แม้กระทั่งเลือดเนื้อและชีวิต เพื่อความสงบสุขของประเทศชาติ ดังพระบรมราชโองการ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรรัชกาลที่เก้า ซึ่งได้พระราชทานให้ทหารผ่านศึกไว้เมื่อ วันที่ ยี่สิบสาม เดือนมกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสาม หน้าพระตำหนักจิตรลดารโหฐานความว่า เกิดเป็นชายหนใดล้วนตายดับ ยามถึงคาลาลับกลับสู่สวง ชายชาติหญิงไม่มีไหว้ กล่าวร้ายลวง ไม่เคยหวงชีวาวายพร้อมกายพี เป็นทหารของชาติการประกัด ก็ยอมตัดเป็นตายไว้ภายหลัง เกียรติขจรศักดิ์ขจายแม้นวายวาง คนรุ่นหลังยังเทิดทูนตระกูลกู เพื่อเป็นเกียรติในวาระสุดท้ายของผู้วายชน ผม ขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธี และผู้มีเกียรติที่มาร่วมพิธี ได้กรุณาลุกขึ้นยืน ไว้อาลัยแด่ดวงวิญญาณของทหารผ่านศึกนอกประจำการ จ่าสิบเอกสัมฤทธิ์บัวใหญ่ เป็นครั้งสุดท้าย ด้วยเสียงแตรนอน ขอเรียนเชิญครับ
กองหน้า ยัด เบิ้ง ขวาหัน
เชิญนั่งครับ
เหนือสิ่งอื่นใด กษัตริย์ไทยเหนือหัว สละชีวิต ให้หมดทั้งตัวและหัวใจ เป็นนักร้องคือนักรักอาจคนละเส้นทาง แต่สำนึก ในจิตใจยัง อยากตอบแทนแผ่นดิน มีอยู่มีกินเป็นสุขสบายแต่ใจ เหมือนเป็นหนี้ จึงแต่งเพลงนี้เพื่อมอบแด่เธอผู้กล้า เพื่อนอยู่แนวหน้าเรารู้ว่าลำบากแค่ไหน เพราะเราคือไทยพื้นฐานจิตใจเราคือนักสู้ ให้ลุยต่อไปเป็นกำลังใจให้เพื่อนได้รู้ ขอให้เพื่อนอยู่ ให้จงสู้เพื่อสันติภาพ จดจำไว้ ลูกผู้ชายต้องยอมตายเพื่อชาติ เกิดทั้งทีบนแผ่นดินนี้ไม่เสียทีที่เกิดมา ตัวจากไป แต่ใจไทยอีกหกสิบล้านกว่า จะจดจำเธอนับจากวันนี้ตลอดเรารู้ว่าลำ